แต่รัฐบาลนี้พังเพราะอะไรครับ พังเพราะที่ปรึกษากฎหมายที่ไม่รอบคอบ คือรัฐบาลแพทองธารกับรัฐบาลเศรษฐานี่พังเพราะที่ปรึกษาของรัฐบาลทั้งสองเนี่ยไม่รอบคอบ เขาเชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เขาอ่านรัฐธรรมนูญไม่แตก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจรัญ ภักดีธนากุลบอกว่า พอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย จะเห็นว่าคนแรกที่สังเวย ก็คือพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน หลุดจากตำแหน่ง ถูกตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ แต่ที่ ไปยังไม่สุด ท่านจรัญบอกว่าไง ที่ยังไปยังไม่สุดคือไม่ได้วินิจฉัยเรื่องการชดใช้เงิน เพราะยังไม่ได้เอาเงินไปใช้ แต่ความจริงได้เอางบประมาณปีหกแปดไปใช้แล้ว แต่ศาลรัฐธรรมนูญไปเดินตามบรรทัดฐานเดิม แต่ทำไมนายพิเชษถึงโดน เพราะทำอีกครั้งหนึ่งในงบประมาณปีหกเก้า ที่ยังคาอยู่ในสภาตอนที่โดนศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน โดยเฉพาะวรรคสี่สำหรับเจ้าหน้าที่จัดทำโครงการจัดสรรเงินงบประมาณ มีหนังสือแจ้งว่ามีการฝ่าฝืนตามวรรคหนึ่งและวรรคสอง ที่เขา ที่เขาเติมบทแซงชั่นเข้ามา เป็นมาตรการหลังจาก ร่างงบประมาณผ่านรัฐสภา เจ้าหน้าที่ไม่เคยเสนอเรื่องไปที่ปปชเลย ถ้าเจ้าหน้าที่เสนอไปปปชก็มีหน้าที่ตามวรรคหกในกรณีที่ปปชรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ผู้จัดสรรงบประมาณปปชต้องสอบสวนโดยพลัน ถ้าเห็นว่ามีมูลต้องเสนอศาลรัฐธรรมนูญให้จบโดยเร็ว นี่ยังไม่เสนอศาลรัฐธรรมนูญครับ จนกระทำกระทั่งทำให้เลขาเนี่ย ลาออกไปเลย ทำให้เลขาลาออกเลขาปปชนะ เลขาปปชลาออก จากตำแหน่งเลขาเพราะ คดีพวกนี้หรือเปล่า หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากครับมันมีหลายคดีที่ไม่กล้าทำไง มันมีหลายคดีที่ท่านไม่กล้าทำหรือมันมีเรื่องอื่น ที่เมื่อวานนี้คุณ เลขาปปชครับ คุณสาโรจน์พึงลำพันธ์ บอกว่า บอกว่าคดีที่มีปัญหา ที่เขากลัวเนี่ย มีอยู่สองสามคดี และโดยเฉพาะ ไอ้คดีตามมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ย ทำไมมันช้าเหลือเกิน ทำไมมันช้าเหลือเกิน ช้าจนผู้คนเนี่ย สงสัย ทั้งที่กฎหมายมันว่าไง มันบอกว่า ต้องทำโดยพลัน แล้วนี่ทำโดยพลันมากี่กี่เดือนแล้ว กี่เดือนแล้วครับมันต้องรีบส่งศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน ภายในสิบห้าวัน ฉะนั้น เมื่อปปช.เขามีมติรับเรื่องไว้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กล่าวหารัฐบาลแพทองธารจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกแปด และฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่วรรคหนึ่ง และวรรคสองรวมสองสำนวน แบ่งเป็นกรณีกล่าวหาแพทองธารและเศรษฐาทวีสินเมื่อตอนเป็นคณะเอ่อเป็นรัฐบาล ทั้งคณะเลยรวมทั้งกรรมาธิการวิสามัญร่างงบประมาณปีหกแปดด้วย แล้วก็ปีหกเก้าด้วย ทีนี้ กรณีกล่าวหาสสเขตพรรคเพื่อไทย พร้อมบรรดาสสและอดีตสสพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นคุณสาโรจน์หงสเวช คุณพิษณุหัตถสงเคราะห์คุณจักรพงษ์แสงมณีที่ปรึกษานายก ที่ปรึกษาอดีตสำนักนายกก็โดนด้วยเพราะมีพฤติกรรมฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่วรรคสอง คือมีพฤติกรรม ใช้สถานะหรือตำแหน่งเนี่ย ทำอะไรครับ สั่งการ บังคับ ก้าวก่าย หรือเข้าไปแทรกแซงในการจัดทำงบประมาณการอนุมัติงบประมาณบริหารงบประมาณ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งปีหกแปด เป็นเงินถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท เอาไปผ่านองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่เขาจับได้ เขาจับได้แล้วให้ปปช.ไต่สวน วันนี้ไต่สวนเสร็จแล้ว กำลังจะยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีเวลาแค่สิบห้าวัน ในรัฐธรรมนูญระบุไว้เลยคุณมีเวลาแค่สิบห้าวันเท่านั้น ที่ตุลาการจะต้องตัดสินให้แล้วเสร็จ นะต้องตัดสินให้แล้วเสร็จนะครับ เรื่องนี้ผมถึงบอกว่า ผมถึงบอกว่าล้างบางกันเลยยังไงล่ะ ล้างบางกันเลย